สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมนัทแล้วก็น้องบีมนะครับจะมารีวิวเครื่องเดินวงรี IV-E20 เครื่องนี้ครับซึ่งเจ้าเครื่องเดินวงรีเครื่องนี้นะครับเหมาะสำหรับการนำไปใช้งานในพื้นที่ส่วนรวมแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างในโรงแรมหรือว่าคอนโดมิเนียมโดยเฉพาะครับเพราะว่าเป็นเกรด SEMI-Commercial ครับ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะ หรือว่าถ้าใครที่มีงบประมาณเนี่ยอยากได้เครื่องออกกำลังกายเกรด semi-commercial เครื่องนี้ไปไว้ที่บ้าน ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
พูดแบบนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับเขามีจุดเด่นและมีข้อดีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับเราจะเห็นว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับมีโครงสร้างขนาดใหญ่ทำมาจากเหล็กหนาครับนี่ที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับมาพร้อมกับน้ำหนัก แปดสิบสามกิโลกรัมครับ
ค่ะแล้วข้อดีของเครื่องออกกำลังกายที่มีน้ำหนักเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้สามารถรองรับน้ำหนักของผู้เล่นได้มากอีกด้วยค่ะ อย่างเครื่องออกกำลังกายเครื่องนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักของผู้เล่นได้หนักถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยละค่ะ
โอ้โหถือว่ารองรับน้ำหนักได้มากเลยนะครับแต่ตอนนี้อยากลองขึ้นไปเล่นแล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะ ได้เลยค่ะพี่นัทลองเลยค่ะ
ได้ไหมครับ นี่
เป็นไงคะพี่
คุณผู้ชมครับอย่างผมนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับเห็นไหมครับว่าสามารถเล่นเจ้าเครื่องนี้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับและนอกจากนี้เจ้าเครื่องนี้นะครับยังรองรับกับทุกสรีระอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อยากเล่นไหมครับ
อยากลองแล้วค่ะ
อ่าอยากลองแล้วขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบีมจะลองเล่นให้ดูนะคะ ขึ้นมาก็คือง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถปั่นหรือว่าถีบไปได้เลยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างน้องบีมนะครับก็สามารถเล่นเจ้าเครื่องนี้ได้อย่างสบายเหมือนกัน
ค่ะ
และนอกจากนี้นะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับยังมีจานล้อที่มีน้ำหนักถึงเก้ากิโลกรัมนะครับขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานครับทำให้การเดินนี้นะครับสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็ไร้เสียงรบกวนด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญนะครับเรามาดูกันที่รางหลังของเจ้าเครื่องนี้ครับเครื่องนี้นะครับมีรางหลังที่มีความยาวถึงยี่สิบนิ้วนะครับทำให้ระยะการก้าวยาวขึ้นปกติทั่วไปตามท้องตลาดที่เราเห็นอยู่นะครับเจ้าเครื่องเดินวงรีนี้นะครับบางทีไม่มีรางหลังมาให้
อืม ค่ะ อื
ทำให้เวลาเราขึ้นไปเล่นนะครับเหมือนเป็นการย่ำอยู่กับที่แต่คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่าที่น้องบีมกำลังใช้งานอยู่นี้ครับเหมือนเป็นการก้าวเท้ายาวเป็นการก้าวเท้าจริงๆไม่ใช่เป็นการย่ำอยู่กับที่ครับ
ม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับลูกกลิ้งซิลิโคนด้วยนะคะที่จะทำให้การเดินของคุณเนี่ย
ครับ
smooth แล้วก็นุ่มนวลขึ้นมากๆค่ะ
โอ้และนอกจากนี้นะครับนี่เลยเจ้าเครื่องนี้ครับสามารถปรับระดับรางหลังได้ถึงห้าระดับด้วยกันครับส่วนวิธีการปรับก็ง่ายๆครับสอดมือไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นครับเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ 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 ง่ายมากๆเลยค่ะ ปั่นต่อเลยค่ะพี่นัท
นี่หลังจากนั้นนะครับเราก็ขึ้นไปเล่นได้เลย
นี่ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ปั่นได้เลยเนาะ
ปั่นได้เลยครับ
ค่ะ
และถ้าใครนะครับที่อยากเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายนะครับเราสามารถปรับความหนืดไฟฟ้าจากหน้าจอตรงนี้ได้ด้วยครับวิธีการง่ายๆเรากดปรับได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่หลังจากนั้นเราก็เล่นได้เลยครับเครื่องก็จะมีเสียงเตือนดังเล็กน้อยนะครับเหมือนเป็นการทำงานของเครื่องครับ
ง่ายมากๆค่ะ ค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับว่าเพิ่มระดับการเผาผลาญของร่างกายของเรามากขึ้นไปอีกด้วยถูกไหมคะพี่นัท
ถูกต้องแล้วครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าบีมอยากให้พี่นัทเนี่ยปรับไปที่ระดับแปดนะคะทำได้ไหม
อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองปรับให้ดูครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ ตอนนี้นะครับเราปรับความหนืดนะครับขึ้นไปที่ระดับ
ค่ะ
แปด ครับ
ค่ะ
นี่
เริ่มเหนื่อยขึ้นนะคะ
หนืดมากครับ
ค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มเหนื่อยด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับแล้วก็อยากเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายของเรามากขึ้นก็สามารถปรับระดับได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับมีมาให้ถึง
ค่ะ
สามสิบสอง ระดับด้วยกันครับ
อืมค่ะ และนอกจากที่พี่นัทบอกไปแล้วนะคะ เราไปดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างดีกว่าค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยเขาให้มามากถึง เจ็ด ฟังก์ชันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
ก็จะมีตั้งแต่ความเร็วรอบขา ความเร็ว เวลา ระยะทาง แคลอรี่ วัตต์ รวมไปถึงค่าชีพจรหัวใจด้วยนะคะ ซึ่งค่าชีพจรหัวใจเนี่ยจะแสดงผลหรือจะทำงานก็ต่อเมื่อเรานำมือมาวางที่แถบแม่เหล็กตรงนี้ค่ะพี่นัท
ตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะมีค่าแสดงแบบนี้
ใช่ แล้วค่าก็จะไปแสดงผลที่หน้าจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องออกกำลังกายส่วนกลาง ตอนนี้นะคะ นิยมใช้หน้าจอ แอล อี ดี เป็นส่วนมากเลยนะคะ เพราะว่าได้ภาพที่คมชัด แล้วก็อายุการใช้งานนานขึ้น รวมถึงไม่ต้องเสียค่าซ่อมบ่อยๆด้วยล่ะค่ะ
เห็นชัดเจนมากเลยครับ ตอนนี้มองไปที่หน้าจอ
ค่ะ
เห็นชัดเจนมากๆเลยครับและนอกจากนี้นะครับ
ค่ะ
เจ้าเครื่องนี้ครับเขายังมีโหมดการใช้งานนะครับ หรือว่าเป็นโหมดการเดินนะครับ ให้เลือกมากมายด้วยกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น manual โปรแกรม แคลอรี่ interval วัตต์โปรแกรม วัตต์ constant เอส อาร์ ซี แล้วก็ user นะครับ
ค่ะ
เราสามารถเลือกการใช้งานตามความต้องการของเราเลยครับ แต่วันนี้น้องบีมครับพี่จะเลือกเป็นโหมดของ
ค่ะ
interval ครับ ก็กดไปเลยครับ
ค่ะ
นี่เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะมีให้เลือก
ค่ะ
สาม ระดับด้วยกัน
อืม
สำหรับใครนะครับที่เริ่มต้นออกกำลังกายก็เลือกไปที่
ค่ะ
interval หนึ่งนะครับ หรือถ้าใครครับที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่อยากเพิ่มการเผาผลาญครับ ก็กดไปที่ interval สอง นะครับหรือถ้าใครที่จริงจังในการออกกำลังกายมากๆเลยอยากเพิ่มการเผาผลาญก็เลือกไปที่
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
interval สาม นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง interval สาม นี้นะครับจะมีความแตกต่างระหว่าง หนึ่ง กับ สอง เพราะว่าสามารถกำหนดการตั้งค่าเองได้ ว่าเราจะใช้เวลาในการเดินในแต่ละช่วงเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนนี้พี่เลือกเป็น interval สอง ครับ
อ่า ค่ะ
นี่กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็กด start เลย
ค่ะ
หลังจากที่เรากด start เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะให้เรา warm up เป็นเวลา สาม นาที โดยนับถอยหลังสังเกตง่ายๆจากหน้าจอตรงนี้เลยครับนี่
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีส่วนของที่วางโทรศัพท์มือถือหรือว่าจะวางแท็บเล็ตก็ได้ค่ะ เพราะว่าในขณะที่เรา warm up อยู่เนี่ยเราก็สามารถดูหนังฟังเพลงไปพร้อมๆกันได้ แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ ห้า วินาทีสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่โหมดการออกกำลังกายของ Interval ค่ะ
นี่ได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ได้ความสนุกสนานอีกด้วยครับและน้องบีมรู้ไหมครับว่าทำไมวันนี้พี่ถึงเลือกเดินในโหมด
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
Interval
ทำไมคะพี่
เพราะว่าโหมดนี้นะครับเป็นการออกกำลังกายแบบหนักสลับเบานะครับจะทำให้ร่างกายของเรานี้นะครับเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นแล้วก็มีการเผาผลาญได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็ยังคงเผาผลาญแคลอรี่อย่างต่อเนื่อง แบบนี้เขาเรียกว่า after burn effect ค่ะ
และอีกหนึ่งความพิเศษของเจ้าเครื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้คือคันโยก
ค่ะ ค่ะ
เป็นคันโยกที่ยาวนะครับ ซึ่งทำให้เราสะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลย ไม่ว่าเราจะจับตรงนี้
ค่ะ
จับตรงนี้ หรือว่าจับตรงนี้นะครับก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับและที่สำคัญครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เจ้าคันโยกนี้นะครับหุ้มยางมาเป็นอย่างดี ป้องกันรอยได้อีกด้วยครับ
ดีมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งส่วนค่ะที่หลายๆ คนเรียกว่ากังวลในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ บอกเลยว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่เหยียบของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่ แล้วก็มียกขอบสูงด้วยนะคะ สังเกตได้จากพื้นตรงนี้เลยนะคะ และพื้นของเขาเนี่ยก็ยังมีร่องลายขวางค่ะ ที่จะทำให้การเดินของคุณเนี่ยหรือว่าทำให้เท้าของคุณเนี่ยไม่หลุดลื่นขณะเดินด้วยล่ะค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ถือได้ว่าปลอดภัยและก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือจุดเด่นและข้อดีของเครื่องเดินวงดี
ค่ะ
IV E สองศูนย์ เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องเดินวงรีเชิงพาณิชย์ที่คุ้มค่าแก่การลงทุนจริงๆครับ